ขณะที่การหาทางออกให้กับประเทศเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองไปได้คำตอบและทางออกที่ดีที่สุดนั่นก็คือการเลือกตั้งให้ได้มาซึ่งระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแต่หากยังคงมีกลุ่มที่คอยขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นกลไกในการพัฒนาประเทศก็คงไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะติดตามบทวิเคราะห์เรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์บทนำมติชน เรื่องเลือกตั้งคำตอบ การเลือกตั้งสสทั่วไปมีความคืบหน้าชัดเจนเป็นรูปธรรมอีกระดับ คณะกรรมการการเลือกตั้งหารือกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้ข้อสรุปร่วมกันโดยเห็นพ้องกำหนดเอาวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 เป็นวันใช้สิทธิ์ออกเสียง มีการวางแผนงานอย่างเป็นขั้นตอนเพื่อนำไปสู่การจัดเลือกตั้ง ทั้งการยกร่างพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมวันเลือกตั้งใหม่ จัดทำปฏิทินวันเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ระบบเขตเลือกตั้ง วันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในและต่างประเทศ รวมถึงมีมาตรการรับมือแก้ไขปัญหากรณีมีการคัดค้านต่อต้านการเลือกตั้งรูปแบบต่างๆมิให้เกิดขึ้นซ้ำรอยการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ กระบวนการใช้การเลือกตั้งเป็นทางออกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองได้รับการสนับสนุนเป็นการทั่วไป ทั้งนี้เนื่องจากเป็นวิธีการถูกต้องชอบธรรมตามครรลองการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่เมื่อมีการยุบสภาแล้วกกต.ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งเพื่อให้ได้สสผู้แทนปวงชนชาวไทยเข้ามาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาม็อบกปปส.รวมตัวต่อต้านขัดขวางทำให้ไม่สมบูรณ์ตามกฎหมายกระทั่งมีผู้ยื่นคำร้อง และศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นโมฆะ ส่งผลให้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่กลุ่มผู้ชุมนุมยืนกรานปฏิเสธการเลือกตั้งขอเรียกคืนอำนาจอธิปไตยมาบริหารจัดการเองในแบบฉบับของกปปส.การเลือกตั้งเป็นกระบวนการที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ความเป็นสากล บอกให้นานาชาติรู้ว่าประเทศจะเดินไปในทิศทางใดโดยมีรัฐธรรมนูญเป็นบทกำกับ ต่างจากการเรียกคืนอำนาจอธิปไตยที่ไม่รู้ว่าจะนำพาประเทศอย่างไรแต่ละวันต้องรอฟังประกาศ ไม่มีความชัดเจนแน่นอนอะไรทั้งสิ้น แต่การเลือกตั้งมีคำตอบชัดเจน กล่าวคือในระดับนานาชาติได้เห็นแผนที่ อันได้เขียนไว้เป็นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ไม่คลุมเครืออย่างการเรียกคืนอำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นวิธีการนอกครรลองอันไม่ถูกต้องชอบธรรม การเลือกตั้งนั้นเป็นกระบวนการที่เปิดเผย ตรงไปตรงมา ประชาชนคนไทยทุกผู้นามได้เห็นหน้าตาผู้สมัคร ผู้เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีชัดเจน ไม่พร่ามัวเหมือนเรียกคืนอำนาจอธิปไตย ที่ไม่มีใครรู้แม้แต่คนที่จะมาเป็นผู้นำ ประการที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ความขัดแย้งในวันนี้นั้น เป็นปัญหาการเมืองที่ใหญ่มาก มีความจำเป็นต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมผ่านการเลือกตั้ง มิใช่กันประชาชนออกไป อย่างการเรียกคืนอำนาจอธิปไตย